สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกครั้งนะครับกับ Koi Talk by Easy Koi กับผม ลุงหนุ่ม Easy Koi ครับ
ผมนัทอีซี่โค่ยครับ
โอเค
อ่า
ต้องบอกว่าวันนี้ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆ มีคนติดตามเราเข้ามากันเยอะแยะมากมายนะครับ มีคอมเมนต์ให้กำลังใจมาเยอะแยะ แล้วก็มีคำถามมาด้วย หนึ่งในคำถามยอดนิยมที่เราได้รับก็คือ อยากให้เราช่วยแนะนำวิธีการเลือกโตไซเข้าบ้าน
อืม
วันนี้ก็เลยชวนคุณนัทมาเนาะในสองกะละมังมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันยังไง
อ่า ได้ครับ ก็วันนี้มันก็มีหลากหลายนะเอางี้วันนี้มันเป็นปลาโกซันเก้
อ่ะ มีกะละมังซ้ายกะละมังขวาในนี้
กะละมังแรกเนี่ยครับกะละมังแรกเนี่ยเป็นโคฮากุ ซันเก้แล้วก็โชว่าครับสามกษัตริย์ครบเลย
โกซังเก้สามกษัตริย์โคฮากุโชวาซังเก้
อ่า ซัน ซันเก้
อันนี้เลือกตัวอย่างมาให้ดูเทพๆเลย
ใช่ครับ
3ตัวนะครับอ่ะกะละมังนี้ล่ะคืออะไรบ้างน่าสนใจ
ใช่ครับ กะละมังนี้เนี่ยโอ้โหผมมองแล้วออร่ายังผ่องออกมาเลยคือ กะละมังนี้เป็นของฟาร์มไดนิชิครับ
อ๋อฮะ
คืออันเนี้ยฟาร์มเราอ่ะประมูล งานไดนิชิ auction มาเพราะนั้นเนี่ยคืออันเนี้ยจะเป็นปลาเกรดค่อนข้างเทพ
ครับ เป็นปลาที่เราประมูลมาเลย
แล้วก็ ใช่ครับใช่
จากญี่ปุ่น
จากญี่ปุ่นนะ
โอ้โห
ปลาประมูลญี่ปุ่นนี่คือปลาดีนะครับไม่ใช่เป็นปลาดีครับแล้วก็เนี่ยดูจากผิวเนี่ย
ปลาดีอ๋อ ครับ
คือสว่างสว่างจริงสว่างมากนะครับผมเห็นแล้วแบบผมยังตกใจเลยนี่ขนาดปลาเพิ่งเข้านะฮะ
ผิวดี โอ้โห
ยังเขาเรียกอะไรอ่ะคือตัวยังไม่ใหญ่แต่ว่าศักยภาพเนี่ยมันมาแล้ว
ได้ อ่ะเอาอย่างนี้
ครับ
เดี๋ยวให้คุณนัทค่อยๆไล่ให้ดูฟังทีละตัวกันแล้วกันว่า
ได้
เราเวลาเราเลือก
ครับ
เราจะเลือกยังไงบ้างเนาะ เราเริ่มจากโคฮากุก่อนอ่ะ
เอาโกซันเก้ก่อน3ตัวแรกนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมขอไปดูตรงนี้เลยแล้วกัน
มาขยับมาดูกะละมังนี้กันก่อนครับคุณนัทในกะละมังนี้มีเอางี้ฟาร์มอะไรบ้างก่อน
โคอากุนี่ของอีซ่าครับ
อีซ่า
ซันเก้เนี่ยของโมโมทาโร่ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็โชว่าเนี่ยไดนิชิ
โอ้ครบเลย3ฟาร์มดังนะครับยอดนิยมของคนไทย
นะ
อ่ะคุณนัทเล่าให้ฟังทีละตัวเวลาเลือกปลา สามกษัตริย์โกซังเก้เหล่านี้เลือกยังไงบ้าง
ครับ ผมเริ่มโคอากุก่อนนะฮะโคอากุเนี่ยมันเป็นปลาขาวแดงนะครับเพราะฉะนั้นขาวต้องเป็นขาวแดงต้องเป็นแดง
ปลาขาวแดงฮะมันก็ต้องขาวและแดงจริงๆเนาะ
คือพอเห็นแล้วมันถึงจะเขาเรียกอะไร สว่างขึ้นมาคราวนี้
อือหือ
รายละเอียดที่ลึกลงไปอีกก็คือว่าแดงเนี่ยจะต้องมีความสม่ำเสมอ เหมือนกับ
ไม่ใช่แดงเฉยๆแต่มันต้องแดงเนียนเสมอกัน
เขาเรียกว่าเหมือนกับทาสีอะพี่ทารอบเดียวเนี่ยมันก็จางๆใช่ไหมทาหลายๆรอบเนี่ยทาหลายๆรอบมันก็จะหนาขึ้น
อ่า ใช่ ที่เขาบอกแดงหนา
ใช่ครับ ไม่เกี่ยวกับเฉดนะเฉดอาจจะออกส้มก็ได้หรือจะแดงเลือดนกก็ได้แต่ความหนาต้องดี
อ่ะ ความ เฉดของสีเนาะมันก็มีตั้งแต่อมส้มไปจนถึงทั้งแดงแป๊ดอันนั้นเรื่องหนึ่ง
อ่า อ่า อ่าใช่
ความหนาเหมือนกับเวลาเราทาสีมันก็ต้องหนาเสมอกันนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็
อะไรอีก
เขาเรียกว่าคิวะซาชิพี่หนุ่ม
เนี่ยสงสัยมานานแล้วอะไรคือคิวะอะไรคือซาชิ
เอาผมเอาแบบอธิบายง่ายๆนะครับ คิวะเนี่ยก็คือเกล็ดหลัง ซาชิก็คือเกล็ดหน้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราดูปื้นแดงตรงส่วนท้ายของปื้นอันนี้คือคิวะ
ครับ
ส่วนด้านหน้าก็คือซาชิ
ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าดีต้องดูยังไง
ก็ ไม่เบลอ
ไม่เบลอ
เห็นเนี่ยเห็นเขาเรียกเห็นเกล็ดเป็นเกล็ดตามแนวเกล็ด
ก็คืออย่างนี้คิวะคมซาชิก็คม
ซาชิ คมคราวนี้ซาชิเนี่ยอาจจะให้เบลอได้เกล็ด1 ถึง 2เกล็ด
โอเค
แต่ดูตัวนี้นะฮะไม่เบลอเลย
ใช่อันนี้คมกิ๊บ
คือผมจะบอกว่าคมกิ๊บไม่เบลอเลยแล้วก็โคฮากุที่ดีเนี่ยถ้าสังเกตตามครีบนะครับเขาจะไม่มีติดแดงฮะตรงนี้นี่คือสะอาดสะอ้านครับผมเพิ่มให้อีกนิดนึงลายสีแดงที่เวลามันลงมาข้างลำตัว
ครับ
มันจะไม่ลงไปเยอะมันจะลงไปประมาณครึ่งตัวซึ่งตัวเนี้ยมัน
ก็คือลายลงปุ๊บลงมาทางด้านนี้นี่ลงมาด้านนี้ปุ๊บด้านนี้
ใช่ครับเขาเรียกว่า ลงเกินเส้นครึ่งลำตัวสักนิดนึง
ปุ๊บด้านนี้ ลงมาฟึบหนึ่งอย่างนี้
มัน balance นะมัน balance เวลาสมมุติโตขึ้นเนี่ยเวลาขาวเวลาปลามันอ้วนขึ้นนะครับแล้ว
โอเค
ด้านข้างมันออกเนี่ย
มันอ้วนขึ้นมันก็จะป่องขึ้นวืบอย่างนี้
มันก็จะพอดี
แดงมันก็ขึ้นมาลอยขึ้นมาเนาะ
มันจะพอดีใช่ฮะ อันนี้ผม
นั่นโคฮากุ
body ผมต้องพูดไหม
body ก็นิดนึง
นิดนึงอ่ะ หัวไหล่ใหญ่กว้างคอหางหนา
โอเค
อันนี้
หัวใหญ่ไหล่กว้างก็หางหนาอันนี้ทั่วไปทุกคนรู้อยู่แล้ว
คุณสมบัติของปลาทุกตัว อันนี้ชัดเจนแล้วดูนะหัวเนี่ยตัวยูครับตัวนี้อนาคตใหญ่แน่นอนนะตัวนี้รู้สึกแม่เขาน่าจะ85หรือ90เนี่ยผมจำไม่ได้ของอีซ่านะครับนะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยศักยภาพในอนาคตไปได้ง่ายๆเลย
โอ้ใหญ่มากใหญ่มาก สังเกตบ้างคุณนัท
ซันเก้นะครับนอกจาก body นะผมข้ามไปเรื่องอื่นเลยนะฮะซันเก้เนี่ย <coughs> เอาตรงมันก็คือโคฮากุที่มีดำสะบัดเหมือนสีหยดอ่ะ
อ่าฮะ
เหมือนสีหยดลงไปบนนั้นนะครับคราวนี้ซันเก้ที่ดีเนี่ยเขาดูก้อนดำก่อนนะฮะดำเนี่ยที่เป็นดำที่เขาเรียกอะไรอะเม็ดดำดีๆชัดๆอย่างเงี้ยครับ
นี้ อย่างนี้ อย่างนี้
ฮะ อันนี้มันตามเวลาเนี่ยเดี๋ยวมันจะค่อยๆรัดตัว
กำลังขึ้นมา
มันกำลังขึ้นมาแล้วเดี๋ยวพอมันรัดตัวแล้วเป็นดำเข้มๆเหมือนหยดหมึกนะครับ
ครับ
อันนั้นคือซันเก้ที่ดีส่วนแดงบนซันเก้เนี่ยก็ดูเหมือนโคฮากุครับก็คือว่าดูให้มันเสมอกัน
แดงหนาแดงเสมอ
ใช่ครับแล้วก็
ชอบ pattern แบบไหนก็ว่าไป
pattern แบบไหนนี่แล้วแต่คนชอบเลยฮะแล้วก็เรื่องคิวาซาชิก็เหมือนกัน
โอเค อ่าฮะเหมือนเดิมนะครับคิวะข้างหลังคิวะข้างหลังซาชิข้างหน้าอย่างนี้
ซาชิข้างหน้าดูนะตัวนี้ก็คือไม่เลอะไม่เบลอเนี่ยครับ
เอาให้คมคม
ใช่ครับแล้วตัวนี้หุ่นก็ดีด้วย นะครับ
ครับผม
ตัวต่อไปนะครับโชว่านะครับตัวนี้จากไดนิชินะครับ
อือหือ
นอกจาก body นะฮะอันนี้คันนี้โชว่าเนี่ยต้องบอกว่ามันคือปลาดำแต่กำเนิดนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยลวดลายพวกขาวกับแดงเนี่ยมันก็จะค่อยๆ
ถือว่าคือปลาดำ อะไร
ค่อยๆ
คือคำว่าปลาดำแต่กำเนิดเผื่อเพื่อนๆงง
โชว่าเป็นปลาสีดำฮะแล้วสีแดงเขาเรียกว่าสีดำเนี่ยมันค่อยๆลอก
ดำมันอยู่ในเนื้อ
ใช่ครับเกิดมาก็เป็นตัวสีดำฮะ
อ่า อืม
แล้วมันค่อยๆลอกออกจนเห็นสีอื่นโผล่ออกมานะครับคราวนี้ถามว่าโชว่าที่ดีดูอะไรบ้าง
อือหือ
ก็แดงเนี่ยเหมือนโคอากุอีกแล้วต้องเสมอ คิว่าซาชิต้องคม แต่คราวนี้เนี่ยไอ้สิ่งที่ยากมันคือดำดำของโชว่าเนี่ยเป็นเสน่ห์เพราะมันดำมันเยอะนะคราวนี้ดำเนี่ยถ้าดำให้ดีเนี่ยดำมันไม่ควรจะทับที่แดง
อ่าฮะ ครับ อ่า อ๋อก็
ผมจะบอกว่าตัวนี้ถ้า
เว้นระยะห่างกันดำแดงว่าไป
ใช่ครับดูนี่ครับว่ามันเขาเรียกว่ามันคนละที่กัน
อือหือ
แล้วก็ดำแดงขาวเนี่ยถ้ามีความสมดุล balance เนี่ยจะดีมากซึ่งสมมุติถ้าเกิดแบ่งปลาออกเป็น4ตอนนะครับถ้าเจอดำแดงขาวอ่ะทุกจุดเนี่ยปลาตัวนี้โคตร perfect เลย
ตอนหัวตอนตัวตอนครึ่งหลังตอนท่อนหาง
ถูกครับ
มีสามสีทั่วกัน
ครับ แล้วก็โชว่าอีกจุดหนึ่งที่อยากให้ดูก็คือว่าเขาจะมีโมโตกุโร่โมโตกุโร่คือดำๆที่คีบอะครับ
ที่ขีบตรงนี้ โมโตคุโร่
สองข้างนี่เขาก็เท่ากัน balance กันสวยตัวเนี้ยถ้าดูดีๆนะฮะอันนี้ดู
มีสองข้างเลย ครับ
pattern เลยนะที่นอกจากหุ่นเนี่ยตัวนี้หุ่นดีมากอยู่แล้ว แดงก็ดีนะครับ
อืม
แล้วสังเกตนะว่าดำเนี่ยเลื้อยเป็นอินาซุมะเลยสลับกันมากเลยผมจะบอกว่าตัวเนี้ยโคตร perfect เลย
เพราะฉะนั้นถ้าเอาโดยรวมๆก็คือ
สวยมาก ครับ
ดูเหมือนเริ่มต้นจากโคฮากุก่อนนะครับขาวแดง pattern ชอบใจแล้วแล้วก็เอาดำใส่เข้าไป
ใช่ ถูกครับดำเป็นหยด
สังเกตก็เป็นดำหยดๆนะถ้าโชว่าก็ดำเป็นปื้นๆ
ดำเป็นปื้นถูกครับ
เพราะนั้นคุณภาพของสีขาวกับสีแดง คือ basic ที่ทุกคนต้องดูให้เป็น
ใช่ครับ
ดูคิวะดูซาชิ
ใช่ครับ
ดูว่าผิวขาวไหมนะครับไม่ใช่แค่ดู pattern ชอบถูกใจอย่างเดียวต้องดูคุณภาพของตัวสีด้วย
ใช่ ใช่
เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกะละมังนี้กันบ้าง
อีกกระมังดีได้ครับ
ไปครับ
ครับ
โอเคมาที่กะละมังนี้กันนะครับกะละมังนี้อย่างที่คุณนัทบอกตอนต้นเป็นไดนิชิ auction ก็คือเป็นปลาประมูล
ครับ auction ครับ
ปกติอันนี้สงสัยปกติปลาประมูลเนี่ยลูกค้าจะฝากเราประมูลนะครับชอบตัวไหนเขาก็ฝากมาให้ budget มา
เพราะเป็นปลาราคาสูง
เพราะเป็นปลาที่ราคามันก็ค่อนข้างสูงปลาดีอ่ะนะครับ
ครับ ครับ
คำถามก็คือแล้วอันนี้ประมูลมาสต็อก คืออะไร คืออะไร
<laughs> ต้องบอกว่าเอาตรงๆนะคือเราเห็นศักยภาพมันนะ
อืม
คือเมื่อกี้นอกจากที่เราพูด basic ของไอ้โคกุโชวาซันเก้ไปแล้วเนี่ย
ครับ
ผมส่วนใหญ่ผมจะบอกว่าปลาที่ดีได้จริงๆในอนาคตเนี่ย
อือหือ
คือส่วนใหญ่ดูผิวคราวนี้ถามว่าดูผิวอ่ะมันบอกได้ไม่เต็มว่าผิวแบบไหนแต่มองแล้วมัน
ครับ
shining
อ่า
อันนี้ผมให้ภาพมันเป็นเขาเรียกภาพแทนคำพูดเลย
อ่ะ
ตอนนี้ปลามันอาจจะยังไม่ใหญ่ฮะเพราะมันเพิ่งเข้ามาแต่เดี๋ยวเราขุนอีกนิดนึงเพิ่งปลดกักฮะ
ครับ อันนี้ปลาเพิ่งปลดกักเลยเพิ่งปลดกักก็เอามาถ่ายให้ดูก่อน
ผม ใช่
เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้คือเป็นปลาที่เราดูแล้วว่า ราคาสูงแหละแต่ก็ค่อนข้างดี
ใช่ครับ
คุณภาพได้ประมูลมาเข้าฟาร์มไว้ก่อนเลย
อีกอย่างผมลืมบอกไปฮะ
อืม
ปกติปลาประมูลพวกนี้คือต้องบอกว่าพ่อแม่เขาดีครับแล้วในใบ
อืม
cer ส่วนใหญ่มันจะระบุแม่พันธุ์นะครับ
พวกนี้ระบุมีแม่ชัดเจนระบุมาเลย
ใช่อย่างของเราเนี่ยอันเนี้ยมันจะมาจาก2แม่ครับ
ครับ
ก็คือว่าไอตัวโชว่าเนี่ยก็คือของซูเปอร์มอนสเตอร์
ครับ ไอ้ตัวดังเลยซูเปอร์มอนสเตอร์เนาะ
ตัวนี้ดังอยู่แล้วนะครับส่วนโคกุเนี่ย
อืม
ของ DM Junior ครับ โคกุเนี่ยแม่คือ DM Junior
เรียกว่ามี pedigree
ใช่ใช่ใช่
รู้เลยว่าแม่เป็นใครเนาะ
ดูตันโจเลยครับ
ทีนี้เล่าให้ฟังหน่อยเอาไล่ไปทีละอันเรามีโคฮากุเรามีตันโจอยู่2ตัวเรามีโชว่าด้วย
ครับ ครับ
ยังไงบ้างตอนที่เลือก
ผมมาตันโจก่อนแล้วกัน
ครับ
ตันโจนี่ ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะเลยความขาวนี่ระดับพระกาฬ
ผิวขาวมาก
ค่ะ body ก็ดูนะฮะ body มันใหญ่ได้ในอนาคตอยู่แล้ว
นี่ ใหญ่กินเพื่อนมานะฮะรุ่นเดียวกันนำเข้ามาเลย
ใช่ ใช่แล้วก็หัวตันโจที่ดีเนี่ยหัวแดงต้องใหญ่ก่อน
แดงใหญ่
หนึ่งหัวใหญ่หัว center สีหนา
ครับ แดงหนาไหมฮะแดงหนามากเลย
ใช่ฮะเพราะว่าอย่างที่บอกฮะทั้งตัวเขาไม่มีอะไรเลยครับเขามีแค่สีแดง
ใช่ เพราะนั้นจุดเด่น
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือจุดเด่นเนี่ยคือมันก็ต้องชัดแล้วผิวต้องขาว
โอเค
แล้วตัวเนี้ยไม่ได้มีเส้นเลือดไม่ได้มีอะไรเลยครับ
ไอเนี่ยชัดเจนและไอเนี่ยละอะไร
ไอ้ตัวนี้ผมจะบอกว่าต้องบอกอย่างนี้ปลาที่ทุกบ้านต้องมีแล้วพูดตรง ไอ้ ตันโจโชว่าเนี่ยของไดนิชิเนี่ย มันไม่ค่อยมีใครเขา มีกันนะมัน
นะมีหลุดมาให้ประมูลก็จัดมาเลย
ผมเลย พลาดไม่ได้ครับก็เลยต้องไปเอามา
แล้วตัวนี้แบบตัวนี้หัวใหญ่มากเลยนะตัวนี้หัวใหญ่มากนะ
ใช่ฮะใช่ฮะใช่
ไซส์ยังตามเพื่อนอยู่แต่เดี๋ยวขุนแป๊บเดียวเดี๋ยวมา
ต้องบอกว่าไอ้ตันโจโชว่าเนี่ยมันไม่ใช่ปลาที่มันไซส์ยักษ์อะไรมากมายอยู่แล้ว เขาก็แต่จริงๆถามว่าไอ้แม่ยักษ์เนี่ยถ้าเป็นไดนิชิเนี่ยผมไม่ค่อยกลัว
ก็ยักษ์กว่าคนอื่นเขาแหละ
ใช่ครับเดี๋ยวโตขึ้นยังไงเดี๋ยวก็มานะครับส่วนโคกุเนี่ย สองตัวเนี้ยอย่างที่บอกเนี่ยโอเคมาจากแม่เดียวกันเนี่ยดูเห็นก็ชัดแล้วว่าคืออันนี้ต้องบอกว่าขาวเป็นขาวจริงขาวแบบ
ขาวมากอ่ะ
ขาวมหากาฬนะฮะ
ขาวทะลุกระมัง
ผมใช้คำว่า ถ้าในตำราเวลาตำราเลี้ยงปลาคาร์ฟเขาเรียกว่า Snow White ตัวนี้ผมพูดได้เลยว่า Snow White
ครับผม
นะฮะก็แล้วก็แดงเนี่ยแดงก็อย่างที่บอกอะเสมอฮะสีเสมอเนี่ย เหมือนทาหลายชั้น
ใช่
คิว่าซาชิคม นะครับ
เป๊ะเป๊ะนะครับ
เป๊ะทุกอย่าง
หลายๆท่านอาจจะสงสัยอย่างตัวนี้อย่างเงี้ย
อ่า
pattern ดูเหมือนไม่ balance แต่ว่าอย่างที่บอก
อ่า ครับ
คือปลาเนี่ยบางทีเราไม่ได้ดูเฉพาะ pattern อย่างเดียวมันเหมือนงานศิลปะแต่ที่สำคัญคือคุณภาพของสี
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณภาพของขาวคุณภาพของแดงเห็นชัดเจนมากนะครับ
อีกอย่างอย่างที่บอกว่าไดนิชิเนี่ยอย่างที่บอกว่าผมขึ้นชื่อเรื่องอนาคตต้องเป็นปลาที่เลี้ยงยาวๆใช่ฮะ
อนาคตตัวมันใหญ่ เหลือโชว่าโชว่าหน่อยนึง
โชว่าอันนี้เมื่อกี้ต่างจากตัวเมื่อกี้ฮะคู่นี้เป็นคินไดโชว่าครับ คินไดโชว่าก็คือคินไดโชว่าคือโชว่าที่ขาวเยอะ
คืออะไร ครับ
คือดูทั่วๆมันจะไม่ใช่ดำเยอะมันจะขาวเยอะ
ดำไม่ได้ดุมากอันนี้ออกแนวสว่างฟรุ้งฟริ้ง
ใช่ ถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยพอฟุ้งฟิ้งเนี่ยมันก็กลับมาท่าเดิมฮะเราดูว่าคือหนึ่งโปร่ง balance แล้วก็ผิวเนี่ย
ครับ
สว่างฮะแดงแดงก็ดีครับแล้วก็ดูแดงมันแต้มๆมันน่ารักครับ
เหมือนเดิมคิวะซาเชซาชิอันนี้ก็มีเป็นแดงๆเหมือนลิปสติกเกอิชาน่ารักดีเนาะ
ใช่ฮะ ไม่เบลอ ถูกถูกคืออย่างที่พี่หนุ่มบอกอ่ะคือเลือกอันเนี้ยสายฟุ้งฟิ้งเลยเพราะว่าสายหวานเพราะอย่างเมื่อกี้ถ้าเป็นไอตัวแรกที่เราดูกันคือคลาสสิกโชว่าอันนั้นมันจะมาแบบดุดัน
ครับผม ครับ
อ่า
แต่นี่ก็ใช้ได้เลยนะนี่ก็ไม่ได้ฟริ้งมากในลายก็ใช้ได้เลย
ใช่อันนี้โพตัวให้ผมว่าสมดุล เดี๋ยวดูเอาโตไปยาวๆเนี่ยศักยภาพมันมีครับ
วันนี้ก็ได้ความรู้ไปเยอะแยะมากมายขอบคุณคุณนัทมากเนาะแล้วก็เช่นเคยครับอยากทราบเรื่องอะไรมีคำถามคอมเมนต์มานะแอดมินคอยตอบตลอดเวลาดึกดื่นเที่ยงคืน3ทุ่ม4ทุ่ม5ทุ่มเที่ยงคืนไม่หลับไม่นอน
ครับ ครับ
อยากฟังเรื่องอะไร คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ให้เราด้วยเดี๋ยวจะได้มี
ครับ
EP ใหม่ๆมาให้ฟัง น่าจะโดยเฉลี่ยแล้วก็ทุกอาทิตย์แหละครับเนาะ
จริงๆผมอยากเพิ่มมาอีกนิดนึง เนี่ยต้องมาติดตามที่ฟาร์มเราเรื่อยๆนะถ้าเกิดมีโอกาส
โอ้มาดูหน้าฟาร์ม
คือผมอยากให้เห็นตัวจริงจริงๆว่ามันโอ้โหมันต่างกันเยอะครับ
มาดูหน้าฟาร์มได้นั่งคุยกันยาวกว่านี้ด้วย
ปลาคุณภาพเรามีเยอะเรามีทุกเกรดแล้วเนาะฟาร์มเรา
นะครับ ได้เลย ก็งั้นวันนี้ขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ติดตาม
ครับ
ผมลุงหนุ่มอีซี่โค่ย
ผมนัทอีซี่โค่ยครับ
นะครับ วันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอลาครับสวัสดีครับ